สวัสดีครับ เหตุการณ์ที่ผมพูดเนี่ย ต่อให้ผมเป็นคนสติไม่ดีเลยครับ คุณไปซื้อประกันชีวิตให้ผมทำไม ฮะ ต่อให้ผมเป็นคนบ้า คุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปซื้อประกันชีวิตให้ผม แล้วมายิงผมทิ้ง ฮะ ผมไปรบกวนอะไรคุณ สิ่งที่ผมพูดเนี่ย เหตุการณ์มันเกิดที่อำเภอรามัน ไปสืบดูว่าใครเรียกเด็กนักเรียนไปสอบสวน ผมบอกให้เด็กนักเรียนถุยน้ำลายใส่หน้าหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้เกือบถุยอะ ไม่แน่อาจจะถุยด้วยก็ได้ครับ ซึ่งเป็น อาจจะเป็นลูกสาวผมก็ได้ ทั้งสองคนเนี่ย แต่กำนันเนี่ยไปรับกำนันก็คืออาของเขา นะครับ มันคือเหตุการณ์นี้ครับที่ผมพูดหน้าบ้านเนี่ย เขาได้ยินหมดครับกล้องวงจรปิดผมเนี่ย แต่คนอื่นเนี่ยที่ไม่มีแอปกล้องวงจรปิดเนี่ยก็ดูเนี่ยใน YouTube นะครับ ผมอธิบายให้ฟัง มันเกิดขึ้นที่อำเภอรามันนะครับ ซึ่งไม่มีผลกระทบอะไรเลยที่คุณส่งไปให้กับบริษัทประกันภัยเนี่ยเออประกันชีวิตเนี่ย เขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ เขายึดเข้าบริษัทเข้าเอาเงิน นะครับ คุณเป็นคนโกง นะครับ ยังไงคุณก็ผิด ผมไม่ได้ไปยินยอมให้คุณซื้อประกันชีวิตให้ผม ฮะ คุณไม่ต้องเอาเรื่องนี้ไปส่งให้เขาหรอกครับ นะครับ ส่วนเรื่องกลุ่มก่อการร้ายก็จะไปแจ้งความฟ้องร้องเนี่ย เขามีผลกระทบกับตัวเขา ไม่ได้มีผลกระทบกับผม เพราะไม่มีน้องเขาตาย เขาถูกหลอกมา คุณคิดอะไรกันไม่ออกหรือ มันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย นะครับ <laughs> ผมบอกให้ มันมีเรื่องของเขาด้วย มันมีเรื่องของคนในกลุ่มอุดมการณ์ด้วย ที่ไปหลอกเขามายิงผมเนี่ย เออ แล้วไปใช้เขามายิงผมทำไม พูดอย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยจ่ายเงินยัดเข้าเปล่า ครับ ว่าให้ล้านหนึ่งเนี่ย ยิงสมพงษ์ให้ตาย เขาก็บอกขอบคุณมากหลักฐานที่มอบให้ นะครับ แล้วทำไมต้องคุณต้องโทรต้องหา เรื่องว่าอย่าไปช่วยผมอย่าไปช่วยผม คุณพวกคุณสติไม่ดีมากกว่า นะครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันมีเหตุการณ์อยู่ที่รามัน ไม่รู้ที่ไหนแล้วสักแห่งหนึ่ง นะ ผู้หญิงเนี่ยขอร้องอะไรไม่รู้ว่าอย่าไปพูดอะไรไม่รู้ ผู้หญิงเรียก เด็กนักเรียนไปสอบสวน ผู้หญิงนั้นไม่รู้ว่าเป็นผู้กำกับหรือเป็นตำรวจหรือเป็นอะไรนะ ฮะแต่เสือกทำไมเสือกเรียกเข้าไปทำไม เด็กนักเรียนเข้าไปเรียนหนังสือ ก็เพราะแม่สอนไง นะครับ ส่วนบริษัทประกันเนี่ย มันไม่ได้มี ผลกระทบอะไรเลยเกี่ยวกับผมนะถ้าลูกผมไม่รับสินไหมเขาไม่รับไงครับ ผมไม่ได้ยินยอมอ่ะ เออ คุณไปซื้อโดยที่คุณคิดจะฆ่าผมเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐอ่ะ แล้วทีนี้คนที่เป็นมีอำนาจเนี่ยปกป้องเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไม่เอาผิดใครสักคนเนี่ย สมควรแล้วที่จะมีคนอื่นเข้าไปฟ้องร้องอ่ะเพราะคนอื่นเขาได้รับผลกระทบด้วย นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับผม ผมเป็นคนสติไม่ดีแล้วคุณมายิงผมทำไม คุณเอาเรื่องผมไป ทำทำไม ปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ฮะ ผมสติไม่ดีเนี่ยต่างประเทศอยากจะพระราชทานเงินช่วยเหลือน้ำท่วมอีกต่างหาก คนสติไม่ดีขอ อายไหม ผมสติไม่ดีแล้วคนที่เขาทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะบริจาคเงินเนี่ย รอบที่แล้วเนี่ย ตามมาผมเนี่ย บริจาคเงินให้กับผมเนี่ยเพื่อให้ไป ทำหุ้นส่วนเกี่ยวกับราคาพืชผลผลไม้เนี่ย ให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ แล้วให้หาคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยไป เป็นเจ้าของธุรกิจหรือไปดูแล เขาทำมาแบบนั้นครับ เขาไม่ได้ให้ผมเป็นเจ้าของธุรกิจที เขาแค่ดูใจคนที่นับถือศาสนาอิสลาม ที่มีฐานะร่ำรวยแล้วเนี่ย ว่าตามหาผมให้หน่อยเดี๋ยวจะบริจาคเงินให้แต่เขาบอกหรือเปล่าว่าเขาให้ผม ถ้าเขาได้เจอผมได้คุยกับผมเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวให้สมพงษ์ หาใครสักคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยดูแลเรื่องนี้เงินที่เขามอบให้เนี่ยเขาเป็นอย่างนั้น ลองโทรไปเถอะ นะ เรื่องนี้มันคือเรื่องจริงครับ คนที่มี คนที่เป็นนักการเมืองคนที่เป็น ตระกูลดังๆที่อยู่แนวหน้าเนี่ยเขารู้เขาติดต่อกับนักธุรกิจคนนั้นได้ครับ คนที่ว่าเล่นเกมทายแล้วได้รางวัลนะครับที่ออกโทรทัศน์ ต่างประเทศนะครับ ผมว่าเป็นคนคนเดียวกันครับที่คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เคยได้รับการช่วยเหลือแรกๆไม่รู้เป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่า เขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณทักษิณก็ได้บุคคลนั้น ความรู้สึกผมบอกแบบนั้นครับ ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะครับแต่ผมบอกว่าเขาเคยอาจจะเคยช่วยเหลือด้านการทำธุรกิจแรกๆจุดเริ่มต้นการทำธุรกิจของคุณทักษิณ อาจจะเป็นคนนี้แหละครับ ที่เขาช่วยเหลือด้านธุรกิจนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยเหลือด้านอื่นนะครับ ที่เหลือคุณจะไปทำผิดทำอะไรเนี่ยเขาไม่รับรู้ นะครับ อย่าคิดว่าเขาเนี่ยไปนู่นนู่นมาทำร้ายคนที่นับถือศาสนาอิสลามเขาอย่าไปพูดแบบนั้นอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ อ่า เขาช่วยเหลือตั้ง ตอนนี้ไม่มีอะไรนู่น อ่า อาจจะเป็นตอนวัยรุ่น พ่อเขาก็ได้อาจจะเป็นคนช่วยเหลือนี่ยังไงผมก็ไม่รู้แต่ความรู้สึกมันบอกไว้แบบนั้นนะ อัสสลามุอะลัยกุมหัวใจผมยังเลิฟสเปนไม่ได้บ้าครับผมพูดเนี่ยผมเอามาเคลียร์เนี่ยสิ่งที่ผมพูดนะ ซื่อเบาครับที่รามันมีจริงไหม สวัสดีครับ หล่อจริงกำนันจริง ขอยืมสามห้าเจ็ด <laughs> พกสักวัน สวัสดีครับ